สวัสดีค่ะพี่น้อง ออกมาแล้วนะคะ อันนี้บ้านเรา นี่ บ้านเรา E1E บ้านเรา บ้านน้องก้อยเรืองแสน มาอยู่บ้านอยู่คนเดียว กำลังจะดำเนินเรื่องสิเอาคุณแฟนมาเที่ยวอยู่ สิลองเฮ็ดเรื่องเบิ่งอยู่ เพราะว่าจะลองขอสัก 4 อาทิตย์เนาะพี่น้อง เดือนหนึ่ง เอามามันแล้ว ให้เพิ่นมาเห็น โอ้ย หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย อากาศติดลบ <coughs> เบิ่งคือบ่หนาวนะ ยังดีนะนี่บ่มีน้ำแข็งลง หนาวอยู่แต่ว่ามันไม่มีน้ำแข็งลง มันโอเคอยู่ ถ้าหนาวแล้วก็มีหิมะลง มันยามย่างมันมื่นไหม มันลื่น สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ด้านข้างนะคะ ร้านไทย ผัดไทย ร้านแม่ลี ทำงานวันอาทิตย์ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอยู่บ่อนนี้ ได้ไปเฮ็ดอยู่โกดังนะคะพี่น้อง หั่นผักหั่นหญ้า อ้อ หนาว รถที่มาแล้วเนาะ เราก็ต้อง อันนี้ปกติเราขึ้นรถตรงนี้นะคะ แต่เรา อันนู้นเป็นข้างหน้าสถานีรถไฟ แต่นี่เราจะมาด้านข้าง เพราะว่า อันนี้จักรยานบักหลายหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ เพราะว่าเขาจะใส่แบบว่า ยานพาหนะคือจักรยานเป็นหลัก เด้อ จักรยานออกกำลังกาย แล้วก็เวลา มันก็สะดวกสินะพี่น้อง จักรยาน บ้านเฮาขี่บ่ได้เด้อจักรยาน อันตราย รถใหญ่ตำชนตาย โอ้ หนาว หนาว หนาวพี่น้อง อันนี้คือด้านหลังสถานีรถไฟนะคะพี่น้อง ด้านหลัง เสื้อสีส้มนี่เป็นเจ้าหน้าที่ โอ้โห เย็นมากเลยอ่ะ ดูดิ มือแดงเลยนะจ๊ะ เออ พิลึกเนาะ รถ เมื่อก่อนนี่รถตรงเนี้ยแหละไปบ้านแม่นวลสาย 26 พู้น ซื้อของให้ลูกชายหน่อย ผ้าทำความสะอาด เอาไว้ให้พี่ติ๋มทำความสะอาด ผ้าทำความสะอาดที่เมืองไทยก็มี แต่ว่ามันแพงอะ สบายดีจ้า ต่อจากคลิปมื้อวานนี่พี่น้อง ปุ้นน่ะ จักมันได้อีหยังแหน่ หิ้วมาบ่ซั่นนี่ หิ้วมาบ่ซ่า <laughs> อันนี้ว่าได้ลงกระเป๋าเลยนี่นะ มาล็อกปอกแป๊กพี่น้อง แบบว่า อันนี้ของฝากทั้งไทยแหน่ ทั้งลาวแหน่ นั่นนิดๆหน่อยๆเนาะ บัดนี้ยังของฝากพวกพี่ติ๋มกับไอ้จันจิลากับหลาน แล้วก็แม่น้องภูมิเนาะค่ะ ว่าอันนี้ก็ของคุณแม่เพิ่นให้มา กระเป๋าน้อยไว้ใส่จำเป็น ทางในนี่ก็มีไอ้ของใช้เนาะ ของในสนามบิน ของบนเครื่องบินของอีวานะคะ Business Class ก็เลยแม่เพิ่นให้มา แม่น้องฝนให้มา อันนี้ก็เป็นเขาให้มา แต่ว่าตัวนี้แม่นวลซื้อมาฝากว่าเอาไปใช้ที่บ้านเราเป็นผ้าเช็ดตัว เพราะว่าซื้ออยู่เมืองไทยแล้วผ้าแพรขนหนูมันบ่ได้ คุณภาพมันไม่ได้ ไอ้มันเป็นขนๆน่ะแหมพี่น้อง บัดยามเราเอามาซักแล้วสองสามเทื่อแล้ว บัดยามเอามาห่มตัวมาเช็ดตัว เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นขุยเต็มไปหมดอยู่ อันนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิไปลาวมาอีกเด้ ยังพวกช็อกโกแลต ยังพวกอิหยัง พวกยายก็มักกินคือกันนะ <laughs> ของลูกชายน้อยก็ได้ แล้วของเล่น ของลูกชายน้อยก็ได้ มีเสื้อผ้าของหลานแม่นวลเอาให้ ขอขอบคุณแม่นวลนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างอยู่เด้อ มื้อนี้ล่ะสิลากกระเป๋ามา แล้วก็สิค่อยๆเก็บลงทีละนิด เฮานึกได้ตัวใดเฮาก็ไปซื้อไปเก็บลงเตรียมไว้นะพี่น้อง ใกล้แล้วนะ ใกล้จะได้ไปพักผ่อนแล้วนะพี่น้อง อันนี้ก็ของฝากอยู่ไทยอยู่ลาว มีของผู้หญิงผู้ชาย น้ำหอม เดี๋ยวสิต้องไปซื้ออีก แต่ว่าเป้ก็ว่า ก็ซื้อหลายแท้ แพงเงินแหน่เด้อ อย่าไปหาซื้อแต่ของหลาย เพราะว่าเพิ่นก็ว่าไอ้อันนั้นน่ะนะ ก็เลยว่ารอบก่อนนู้นเราไม่ได้ซื้อน้ำหอม รอบนี้เราจะซื้อ เพราะว่า ซื้อน้ำหอมเทื่อละเทื่อนั่นนะ ก็พุ้นละ หลักหมื่นพุ้นละ เพิ่นก็เลยว่ามันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่า เอามาไว้ใช้จ่ายในครัวเรือน เอามาเก็บไว้ เพราะว่ายามลงไปนี่ เฮาบ่ได้หาได้ มีแต่ใช้ ก็คุยกัน จั่งซั้น ฮู้จักบอกจักเตือน <laughs> เฮาดีแท้ดอก โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า